นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนผีตองเหลืองคนสุดท้าย บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่เก้า ติดรอยไอ้แป สายตาของข้าพเจ้าแลกวาดไปที่เนินสลัดใดประหลาดใจจนงงไปชั่วพริบตาหนึ่งเมื่อเห็นร่างซึ่งทะมึนเหมือนจอมปลวกหรือยอดมอขนาดย่อมปรากฏทาบอยู่กับแสงไฟที่ฉายขึ้นมาจับอยู่กับยอดไม้ข้างหลังท่ามกลางความโกลาหลอลหม่านซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั้นชั่วเสี้ยวของวินาทีที่ความสนใจและสายตาของข้าพเจ้าไปเพ่งอยู่ที่ร้อยเอกเรืองยุทธนากับสีฟ้าข้างล่างไม่รู้ว่าจอมปลวกหรือมอขนาดย่อมลูกนั้นขึ้นมาประดิษฐานอยู่บนเนินสลัดใดแต่ครั้งหนึ่งที่แน่ใจว่ามันคือไอ้แปแม้จะเลยเห็นศีรษะถนัดเพราะหันไปทางต้นไทรหัวใจที่เต้นแรงของข้าพเจ้าก็ค่อยสงบลงอย่างประหลาดความหวาดเสียวตื่นเต้นและวิตกกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของร้อยเอกเรืองยุทธนาและสีฟ้าซึ่งอันตรธานไปภายในโขลงช้างซึ่งกำลังวิ่งผ่านโคนต้นไทรไปยังปากทางลงหุบเขาอีกด้านหนึ่งปราศนาการไปความคิดอันมึนชาและประสาทซึ่งเหมือนจะหมดความรู้สึกนึกได้อย่างเดียวแต่ร่างที่ปรากฏทะมึนอยู่ต่อหน้า ข้าพเจ้ายกปืนขึ้นประทับบ่าอย่างระมัดระวังแต่ก็ไม่สามารถจะมองจุดสำคัญที่ร่างซึ่งมหึมาไม่ต่างอะไรกับภูเขาเหลากาและอยู่ในระยะห่างออกไปเพียงห้าสิบเก้าได้ในขณะเดียวกันแสงสว่างจากกองไฟที่ฉายจับอยู่ตามกิ่งไทรเป็นฉากหลังของมันก็นับแต่จะมืดสลัวลงไปเพราะฟืนในกองถูกช้างโขลงนั้นเตะกระจัดกระจายยิงสินายเสียงกระเรียงชรากระซิบที่หูก่อนที่มันจะมืดมองไม่เห็น นิ้วชี้ของข้าพเจ้าพร้อมที่จะลั่นไกแต่แล้วก็กลับลังเลเมื่อยังมองไม่เห็นเป้าว่าจะยิงที่ไหนช้างที่หันหลังให้ไม่เหมือนช้างที่หันศีรษะมาจุดสำคัญนอกจากรูทวารแล้วท่านไม่สามารถจะแน่ใจว่าจะทำให้มันล้มคาที่หรือเป็นอัมพาตชั่วคราวพอที่จะวิ่งเข้าไปซ้ำเติมได้แต่เมื่อไม่มีทางเลือกและแสงสว่างเลือนรางลงทุกทีอีกไม่ถึงวินาทีต่อไปมันอาจจะดับมืดจนมองไม่เห็นศูนย์ทั้งหน้าและหลังได้เลยด้วยเหตุนี้เองทันใดที่ได้ยินเสียงตาเกิลกระซิบอีกครั้งว่ายิงซี่นาย ข้าพเจ้าก็เหนี่ยวไกขวาต่อมาก็ไกซ้ายเกือบจะเป็นเวลาติดติดกันกระสุนปืนสองนัดนั้นระเบิดขึ้นเกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันเสียงของมันดังกึกก้องกระท้อนกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างเนินเขาซึ่งตรงกันข้ามท่ามกลางแสงสลัวที่เหลือจากกองไฟก่อกับความมืดซึ่งแผ่ซ่านเข้ามาร่างทะมึนที่แลเห็นยืนอยู่บนเนินสลัดไดหายวับไปกับตาพร้อมด้วยเสียงร้องลั่นและเสียงหินร่วงกราวในพริบตานั้นร่างอันเล็กๆเกรงของตาเกิลผ่านหน้าข้าพเจ้าไปแวบหนึ่งต่อมาเสียงปืนในมือแกก็ดังขึ้นอีกสองนัดจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัดได้ยินแต่ป่าในก้นหุบแตกเสียงกิ่งไม้หักโผงผางห่างไกลออกไปทุกทีทุกทีในที่สุดก็เหลือแต่เสียงลมและแสงถ่านที่ยังแดงอยู่ในกอง ข้าพเจ้ากระโดดตามตะเกิลออกไปยืนอยู่หน้าหินใหญ่ก้อนนั้นกะเหรี่ยงชราหันมาทางข้าพเจ้าพลางถาม เมื่อกี้นี้หมายที่ไหนเล่อนายใต้โคนหางทั้งสองนัดข้าพเจ้าตอบมันไม่ควรจะพลาดไปได้ ลงในมั่นใจอย่างนั้นมันก็คงไม่พลาดหรอกแต่ก็อาจไปตายที่อื่น แล้วแกล่ะหมายที่ไหนโอ้ยส่งเดชตามมันไปอย่างนั้นเองนายเป่าหรือใหญ่ยังก็ภูเขาอย่างนั้นผิดน่ะไม่ผิดหรอกแต่คงไม่ถูกที่สำคัญ แกคว้าไฟฉายซึ่งเมื่อกี้เราไม่กล้าใช้เพราะเกรงจะสะดุดความสนใจชวนให้ช้างโขลงนั้นบ่ายหน้าขึ้นมาทางนี้แล้วเราสองคนก็ปลาดลงไปที่เนินสลัดใด ไม่มีเลือดจนหยดเดียวตกอยู่ที่นั่น แต่เลยสลัดใดก่อนนั้นลงไปหางช้างหางหนึ่งกลิ้งอยู่บนพื้นดิน กะเหรี่ยงชรากระโดดเข้าคว้าทันทีพลางหันมาทางข้าพเจ้าเข้าที่หมายอย่างนายหวานไม่ไม่มีข้อสงสัยเลยแกพึมพำว่ามาทางนี้เถอะนายไอ้แปคงไปไม่ไกลหรอกแกแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นไอ้แป ดูรอยตีนที่มันถลายลงมานั่นที่นายแกชี้ที่พื้นดินถึงไม่เข้าปอดเข้าหัวใจตับไตใส่พุงของไอ้แปก็ป่นปี้ แต่ว่าขณะนั้นความสนใจของข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ที่ไอ้แปหากเป็นสีฟ้าและร้อยเอกเรืองยุทธนาซึ่งนับแต่แรกจนกระทั่งบัดนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีประการใดด้วยเหตุนี้เองลงจากเนินนั้นได้ข้าพเจ้าก็วิ่งไปที่โคนต้นไทรพลางร้องเรียกคุณเรืองครับคุณเรืองคุณกับสีฟ้าเป็นยังไงบ้าง ไม่มีเสียงตอบที่โคนต้นไทรมีแต่ความอ้างว้างเพราะถ่านไฟที่ถูกทลายจากกองกระจัดกระจายอยู่จนตาเกิ้ลและข้าพเจ้าเข้าไปใกล้จึงได้ยินเสียงอู้อี้แว่วออกมาจากโพรงไม้ฉายไฟดูจึงเห็นย่ามที่อุดรูซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่โพรงนั้นติดอยู่แน่นและแบนแต๊ดแต่เพราะการเบียดเสียดสีของช้างโขลงนั้นเมื่อเราช่วยกันดึงมันออกใบหน้าของร้อยเอกเรืองและหญิงสาวจึงโผล่ออกมาทั้งสองคนหน้าซีดขาวและเร่งสูดลมเข้าปอดเหมือนจวนจะขาดใจเราช่วยกันดึงตัวออกมาทีละคนพอถึงข้างนอกก็ล้มแปะลงกับพื้นดิน นายทหารเรืองก็แม่หนูเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง กระเหรี่ยงชราถาม ฉันเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันร้อยเอกเรืองตอบทั้งๆที่ยังหอบหืดทีแรกก็พยายามจะปีนขึ้นไปบนคาคบแต่สีฟ้าพลัดลงมาต่อจากนั้นก็เกือบไม่ทันรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเขาไปอยู่ในโพรงนั่นแหละฉันคิดว่าได้ยินเสียงปืนทางคุณกับตาเกิ้ลเกิดอะไรขึ้นบ้างครับคุณศักดิ์ ไอ้แปะถูกปืนบาดเจ็บไปข้าพเจ้าอธิบายแต่เราบอกไม่ถูกว่ามันสาหัสหรือว่าเป็นแผลฉกรรจ์แค่ไหนไม่พบรอยเลือดพบแต่รอยมันล้มและก็หางขาดอยู่เท่านั้นแสดงว่าอย่างน้อยที่สุดกระสุนนัดหนึ่งก็เข้าทวารเรารู้ว่ามันหัวทิ่มลงมางาก็คลูดดินไปแต่ไอ้แปรลุกขึ้นได้ยังไม่ได้สำรวจกันเลยว่าไปทางไหนกัน อีกครั้งหนึ่งตาเกิ้ลพร้อมด้วยไฟฉายในมือของแกวิ่งพล่านไปรอบๆบริเวณลานซึ่งแหลกไปด้วยรอยเท้าช้างโขลงนั้นก้มๆเงยๆอยู่กับพื้นดินเหมือนสุนัขไล่เนื้อดมกลิ่นเหยื่อของมันจนกระทั่งครู่หนึ่งต่อมาแกจึงหยุดที่ปากทางลงสู่หุบลึกที่เราติดตามไอ้แปรไปเมื่อตอนกลางวันครั้นแล้วแกก็หันมากวักมือเรียกอย่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้นมาทางนี้เถอะนายยังไงซะมันก็ไปไม่ไกล เราสามคนวิ่งตรงไปที่แกอย่างเต็มไปด้วยความคาดหมายปรากฏจากรอยที่ไอ้แปรทิ้งไว้เหนือปากทางลงไปเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นรอยเลือดไอ้แปร มันกองอยู่สักถังใหญ่ๆเหมือนไหลออกมาจากแผลขณะที่มันนั่งลงพยายามจะถลายลงไปตามเนินนั้นแต่แล้วพิษของบาดแผลคงทำให้มันทรงตัวไม่ติดหัวถลาทิ่มดินกลิ้งลงไปเพราะมีรอยเลือดสดๆไหลเป็นทาง เราชวนกันไต่ตามรอยนั้นลงไปจนถึงก้นหุบข้างล่างด้วยความหวังว่าจะพบซากของไอ้แปรหรือบริวารของมันซึ่งอาจสำคัญผิดว่าเป็นไอ้แปรนอนแน่นิ่งอยู่ที่นั่นแต่แล้วก็ได้รับความผิดหวังเมื่อปรากฏว่ามันอันตรธานไปเหมือนเกิดปาฏิหาริย์ทิ้งแต่เลือดอีกกองหนึ่งไว้ที่นั่นต่อจากนั้นก็หยดเป็นทางไปตามด่านที่เราผ่านเมื่อตอนกลางวันนี่หมายความว่ากระไรกันตะเกิลร้อยเอกเรืองยุทธนายกมือขึ้นเกาศีรษะด้วยความฉงนสนเท่กะเหรี่ยงชราได้ฟังก็ถอนใจจะหมายความว่ากระไรในทหารเรืองนอกจากไอ้แปยังไม่ตายและเราจะต้องตามมันต่อไปจนกว่าจะได้ตัวสิ แต่ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน การติดรอยช้างซึ่งลำบากจะมากหรือน้อยไม่สำคัญเข้าไปในบริเวณที่รกทึบและเราไม่คุ้นกับภูมิประเทศเช่นนั้นไม่ต่างอะไรเลยกับเป็นการฆ่าตัวตายของคนไร้สติชัดๆด้วยเหตุนี้เองภายหลังที่หยุดพักกันอยู่ครู่หนึ่งที่ชายป่าซึ่งไอ้แปรแยกทางไปและปรึกษาหารือกันแล้วเราก็ตกลงใจย้อนกลับไปที่พักที่โคนไทรบนสันเขาอย่างเก่าท่ามกลางลมหนาวที่พัดแรงมาตลอดคืนและอากาศซึ่งเย็นยะเยือกขึ้นเป็นลำดับจนใกล้รุ่งสว่างได้อาศัยแต่แสงไฟในกองเท่านั้นทำความอบอุ่นให้แก่ร่างกายซึ่งอ่อนเพลียของเรา เมื่อตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงช้างร้องเมื่อตอนใกล้รุ่งอรุณข้าพเจ้าเลยเห็นร้อยเอกเรืองลุกขึ้นนั่งอังมือรับความอบอุ่นที่กองไฟแล้วขณะเดียวกันสายตาของเขาจับอยู่ที่ร่างของสีฟ้าซึ่งนอนขดอยู่ในผ้าแบลงเก็ตที่เขาคลุมให้อย่างสนใจทันใดที่เห็นข้าพเจ้าตื่นก็หันหน้ามาหา ผมคิดว่านั่นคงจะเป็นเสียงไอ้แปเขาพึมพำข้าพเจ้าไม่แน่ใจนักในข้อนั้นใจหนึ่งอยากจะเชื่อเหลือเกินว่าบาดแผลที่มันได้รับอาจจะทำให้ถึงแก่ความตายไปแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็อดสงสัยไม่ได้ว่ากระสุนที่ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเข้าที่หมายอาจเฉออกไปทางใดทางหนึ่งก่อนเข้าถึงอวัยวะสำคัญภายในก็ได้ อย่างไรก็ดีคำปรารภของร้อยเอกเรืองยุทธนาดูเหมือนจะพยายามชวนข้าพเจ้าสนทนาด้วยความกังวลและความสนใจของเขาดูจะจดจ่ออยู่กับเรื่องหนึ่งเรื่องใดห่างไกลออกไปในข้อนั้นอีกไม่ช้าไม่นานเขาก็แสดงออกมาเองเมื่อหันไปพิจารณาดูสีฟ้าซึ่งนอนหลับสนิทอยู่ข้างกองไฟแล้วก็ถอนใจ น่าสงสารเขาพึมพำตลอดคืนผมอดคิดไม่ได้ว่าแกจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้พบกับพวกเรา เบื้องแรกก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของไอ้ลายพาดกลอนตัวนั้นเบื้องต่อมาก็อาจจะเป็นไอ้แปข้าพเจ้าพึมพำ ความจริงข้อนั้นคงจะทำให้สหายหนุ่มของข้าพเจ้าสั่นสะท้านไปเขานิ่งอยู่นานจึงได้เอ่ยขึ้นอีกว่า คุณเคยคิดบ้างไหมครับคุณศักดิ์ว่าถ้าเราผ่านไอ้แปไปได้และในที่สุดเราค้นพบตักคานฟริกกับพัญญาของแกแล้วเราจะทำยังไงกับสีฟ้าต่อไป นั่นเป็นปัญหาที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้คิดถึงแต่ครั้งหนึ่งที่ร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นมันทำให้รู้สึกยุ่งยากใจพอใช้ข้าพเจ้าบอกเขาตามตรงว่ามันไม่เคยอยู่ในความคิดของข้าพเจ้าและเพราะว่าเรายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องทำให้สำเร็จลุล่วงไปฉะนั้นปัญหาเรื่องสีฟ้าก็ควรจะรอได้ว่าเราควรจะจัดการอย่างไรต่อไป ร้อยเอกเรืองยุทธนานิ่งไปอีกนานเขาจัดการจับดุ้นฟืนเขี่ยถ่านและสมกันจนกระทั่งไฟในกองลุกโพลงขึ้นนั่งจ้องดูแสงของมันอย่างเลื่อนลอยสักครู่จึงพึมพำต่อไป ผมกำลังคิดเขาเอ่ยว่าเมื่อภาระของเราในป่าเสร็จสิ้นลงแล้วและเราจำเป็นจะต้องเดินทางกลับบ้านปัญหาเรื่องสีฟ้าจะต้องติดตามมาอย่างไม่ต้องสงสัยเราจะปล่อยแกไว้ในป่าแต่ลำพังไม่ได้จะฝากฝังชาวเขาชาวดอยไหนไว้แกก็คงจะไม่ยอมอยู่ด้วยเพราะเกรงการถูกรังแก แต่เราจะรับตัวไปด้วยเพื่ออุปการะอย่างคนเมืองต่อไปแกก็คงจะทนอยู่ท่ามกลางฝูงคนแปลกๆขนบประเพณีใหม่ๆซึ่งชีวิตของแกไม่เคยเห็นอยู่ไม่ไหว ผมคิดว่าเอาไว้เสร็จธุระของเราแล้วค่อยปรึกษากันใหม่ในข้อนั้นข้าพเจ้าว่าผมเห็นด้วยกับคุณทุกอย่างว่าขืนปล่อยให้แกอยู่ในป่าแต่ลำพังแกจะอยู่ต่อไปไม่ได้นานแต่การพาเข้าไปในบ้านในเมืองก็อาจจะตกอยู่ในสภาพเดียวกันมันเป็นปัญหาที่เราจะต้องการเวลาสำหรับคิดและก็ตกลงใจแต่สิ่งที่เผชิญหน้าเราอยู่เวลานี้ก็คือไอ้แปร เขาไม่ต่อว่ากระไรได้แต่ลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจและเดินไปยืนอยู่ที่ปากทางลงไปสู่หุบเขาข้างล่างท่ามกลางกระแสลมที่พัดผมเขาปลิวไสวเสียงช้างร้องมาแต่ไกลจากข้างล่างอีกครั้ง ขณะนั้นเองตาเกิ้ลซึ่งนอนอยู่คนละข้างกองไฟกับสีฟ้าก็ตื่นลุกขึ้นนั่งมวนยาของแกโดยใบไม้แห้งจุดสูบแล้วก็พึมพำโดยไม่เงยหน้าว่า นายทหารเลืองบ่นอะไรกันนายเหมือนหมีกินผึ้ง อ๋อเขาเป็นห่วงอนาคตของสีฟ้าข้าพเจ้าตอบเบาๆ ว่าเสร็จธุระของเราแล้วจะทำยังไงกับแกต่อไป ใครจะไปตอบได้ถูกเล่านายนอกจากนายทหารเลืองคนเดียวตาเกิ้ลว่าเวลาเนี่ยตาเกิ้ลอยากจะให้สนใจอนาคตของเรามากกว่าเพราะวันนี้แหละเราจะได้รู้ดีรู้ชั่วกันว่าระหว่างเรากับไอ้แปน่ะใครจะอยู่ใครจะไป ลมภูเขากระโชกพัดมาวูบหนึ่งต้องไฟในกองวูบขึ้นต้องร่างของเราสั่นสะท้านสีฟ้าพลิกตัวถอนใจยาวและพึมพำอะไรออกมาเบาๆแต่หล่อนก็ยังไม่ตื่นท้องฟ้าทางทิศตะวันออกค่อยสว่างขึ้นเป็นลำดับแม้กระนั้นหมอกที่แผ่กระจายอยู่ทั่วไปก็ทำให้เรายังแลเห็นอะไรไม่ถนัดจนกระทั่งอีกสองชั่วโมงต่อมา ร้อยเอกเรืองยุทธนายังคงยืนอยู่ที่นั่นหันหลังและเพ่งสายตาลงไปในหุบเขาดูโดดเดี่ยวและเงียบเหงาเหมือนสมองกำลังเต็มไปด้วยความครุ่นคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่แต่ทันใดที่สีฟ้าตื่นขึ้นเขาก็ย้อนกลับมาที่พวกเราสีหน้าและกิริยาท่าทางกระปรี้กระเปร่าขึ้นจนเกือบจะเป็นคนละคน คุณจะทำยังไงต่อไปครับคุณศักดิ์ในวันนี้นะเขาหันมาหาข้าพเจ้าไปเชิงปรึกษาอ๋อภาระข้อแรกทีเดียวก็คือการติดตามรอยไอ้แปรต่อไปจนกว่าจะรู้แน่ว่ามันตายหรือว่ารอดชีวิตไปได้ข้าพเจ้าตอบ แต่ถ้ามันไม่ตายเขาเงยหน้าขึ้นมองข้าพเจ้าด้วยความร้อนรนเราก็จะติดตามมันต่อไปจนกว่าจะได้ตัวข้าพเจ้ายืนยันเพราะเราก็ได้เห็นกันแล้วว่าตราบใดที่ไอ้แปรยังมีชีวิตอยู่มันจะตามรังควานเราเรื่อยไปจะมีเหตุผลหรือไม่มีก็ไม่ใช่ข้อสันนิษฐานแต่มันเป็นความจริงอย่างเหตุการณ์ที่ปรากฏแก่เราต่อเนื่องกันมาสามคืนที่แล้ว ถ้าอย่างนั้นในการติดตามครั้งนี้สีฟ้ากับผมก็จะขอไปร่วมด้วยร้อยเอกเรืองถอนใจการแยกกันไม่จะเป็นการชั่วคราวทำให้ทรมานเต็มทีเกรงไปว่าอาจจะหลงทางหรืออาจจะพลัดกันอย่างหนึ่งอย่างใดล้วนแต่เต็มไปด้วยความทรมานทั้งนั้นผมรู้ดีเพราะมันเกิดขึ้นกับผมตลอดวันมันเกิดขึ้นอีกเมื่อคืน ตาเกิ้ลหันมาสบตาข้าพเจ้าก่อนจึงกระแอมกระไอและก็เอ่ยขึ้นว่าตาเกิ้ลเห็นใจนายทหารเรืองแต่เราทุกคนก็รู้ว่าในการตามไอ้แปไปกันเป็นหมู่อันตรายมีมากกว่าตาเกิ้ลไปตามลำพังกันนายสองคนโอกาสที่จะเจอมันก็มากกว่ากันวิธีอย่างเราใช่เมื่อวันจึงดีกว่าจะไปพร้อมกันทั้งสี่คนแต่แกเชื่อว่าไอ้แปอาจจะตายหรือไม่ก็บาดเจ็บสาหัสไม่ใช่หรือตาเกิล ที่แรกตาเกิลก็คิดอย่างนั้นกะเหรี่ยงชรายักไหล่แต่มาตอนนี้ชักจะไม่แน่ใจแล้วเกิดสู้กันขึ้นจะทำให้ตาเกิลกันนายภาวะผวัง ร้อยเอกเรืองยุทธนาได้ฟังก็หันมาทางข้าพเจ้าเหมือนจะขอคำปรึกษา ผมคิดว่าถูกของตาเกิลแกละครับคุณเรืองข้าพเจ้าว่าถึงจะเป็นในที่มืดและเวลาค่อนข้างกระทันหันผมก็แน่ใจเหลือเกินว่าในระยะเพียงแค่นั้นเมื่อคืนนี้ผมว่าจะผิดไอ้แปไปไม่ได้หรอกสัญญาณต่างๆอย่างที่มันทิ้งเอาไว้ทั้งหางที่ขาดและเลือดที่กองอยู่บอกว่ามันควรจะตายแต่เมื่อเราตามลงไปถึงชายป่าในหุบข้างล่างไม่ได้พบซากของมันหนทางที่เหลืออยู่ซึ่งเราพอจะทำนายได้ก็คือไอ้แปอาจจะไปตายไกลกว่านั้นหรือวิถีกระสุนแล่นผ่านบวบเพียงแต่ทำให้มันพิการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์ยืนยันให้แน่ใจและผมก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะให้รู้กันในวันนี้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดจึงอยู่ที่คุณกับสีฟ้ารอเราอยู่ที่ข้างหนองน้ำข้างล่างจนกว่าเราจะกลับมามิฉะนั้นก็ตามไปในระยะห่างพอควรอย่างที่เราใช้กันมาแล้วเมื่อวาน ร้อยเอกเรืองนิ่งคิดอยู่นานครั้นแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองดูข้าพเจ้าเต็มตา ถ้าเป็นความประสงค์ของคุณอย่างนั้นผมคิดว่าจะคอยอยู่ที่หนองน้ำกับสีฟ้าดีกว่าเพื่อตัดกังวลของคุณศักดิ์กับตาเกิ้ล เมื่อเป็นที่ตกลงกันเช่นนั้นเราก็ชักชวนกันลงจากสันเขาย้อนกลับลงไปในหุบและต่อไปจนกระทั่งถึงหนองน้ำเมื่อวานในที่นั้นเองที่ตาเกิ้ลกับข้าพเจ้าแยกทางจากหญิงชายทั้งสองไปภายหลังที่กำชับกำชากันแข็งแรงว่าเวลาจะล่วงไปช้านานเพียงใดและจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะต้องคอยเราอยู่ที่นั่นต่อจากนั้นตาเกิ้ลและข้าพเจ้าก็ตรงไปที่ชายป่าซึ่งเราติดตามรอยเลือดของไอ้แปไปเมื่อคืนวาน